คุณเทพไทยเสนพงศ์ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook เทพไทยคุยการเมือง หัวข้อก็คือเรื่องเพื่อไทยปั่นกระแสดร.เชน นะคะ คือคุณเทพไทยก็เขียนก็บอกว่าการที่เพื่อไทยประกาศชื่อดร.เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าครอบครัวชินวัตรยังคงสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไม่ปล่อยมือ แล้วก็รวมถึงที่ผ่านมาเราจะเห็นมีการปั่นกระแสจากกลุ่มนายแบกนางแบกกองเชียร์รวมไปถึงการปั้นแต่งผลโพลผลสำรวจต่างๆที่บางคนเรียกว่าโพลจัดตั้งหรือโพลเถื่อนให้คะแนนนิยมของดร.เชนมาเป็นอันดับหนึ่งทั้งที่พอไปเปรียบเทียบกับสำนักโพลอื่นๆดร.เชนยังอยู่ลำดับท้ายๆอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะคุณเทพไทยก็เลยวิเคราะห์ว่าการปั่นกระแสของดร.เชนว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีเสียงตอบรับเป็นอย่างดี จุดประสงค์คือเพื่อต้องการจะหยุดกระแสเลือดไหลที่ออกจากพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งก็มีข่าวว่าอดีตสสของพรรคเพื่อไทยลาออกไปสังกัดพรรคอื่นยังคงมีให้เห็นยังอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วคนล่าสุดที่ ลาออก เป็นการลาออกจากตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก็คือคุณจตุรนต์ฉายแสงเป็นข่าวเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะคะ คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย ก็ประกาศ ออกจากตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยซึ่งคุณเทพไทยก็บอกว่าไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณจตุรนต์เองได้รับการผลักดันจากคนในพรรคให้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่เนื่องจากคุณจตุรนต์เป็นคนที่มีหลักการซึ่งนายใหญ่ไม่สามารถบงการได้จึงไม่สนับสนุนให้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตของพรรคการมีตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์จึงเหมือนเป็นตำแหน่งปลอบใจซึ่งตำแหน่งนี้ไม่มีอำนาจใดๆในการผลักดันหรือมีบทบาทใดๆในพรรคได้ก็จะเห็นได้จากการลาออกของคุณจตุรนต์ว่าเมื่อกรรมการบริหารพรรคได้ผลักดันนโยบายยุทธศาสตร์พรรคอย่างเต็มที่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตำแหน่งนี้อีกต่อไปคือคุณจตุรนต์ก็อธิบายถึงเหตุผลในการลาออกนะคะก็บอกว่าทุกอย่างเขาทำมาหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งผมไม่ไปนั่งตำแหน่งนี้มันก็ดูจะประหลาดว่าประมาณว่าก็ทำกันมาหมดแล้วแล้วให้ผมไปเนี่ยจะให้ไปทำอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็คุณจตุรนต์ก็บอกว่าเหตุผลสำคัญก็คือเขาจะได้ไปเดินหน้าเรื่องของประชามติ รณรงค์แก้ไขประชามติได้อย่างเต็มที่นะคะซึ่งก็อันนั้นก็เป็นจุดประสงค์แล้วก็เป็น เหตุผลของคุณจตุรนต์ซึ่ง คุณเทพไทยก็ทิ้งท้ายบอกว่าจะเห็นได้ว่าในวันนี้พรรคเพื่อไทยก็พยายามจะปั่นกระแส ดร.ยศชนันในฐานะแคนดิเดตนายกแล้วก็ออกเดินสายในการไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะก็เมื่อวานนี้ก็ไปหลายจังหวัดไปสุพรรณด้วยไปอยุธยาด้วยไปหลายที่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่จะต้องลงพื้นที่ไปพบปะทำความรู้จักกับประชาชนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคุณเทพไทยก็เชื่อว่าก่อนจะถึงวันรับสมัครเลือกตั้งอย่างเป็นทางการน่าจะมีอดีตสสพรรคเพื่อไทยลาออกจากพรรคไปสังกัดพรรคการเมืองอีกนะคะเลือดจะยังคงไม่หยุดไหล แต่กระแสที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ก็เพื่อต้องการที่จะหยุดเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าหลายคนก็ประเมินแล้วว่าดูแล้วจากการเลือกตั้งในรอบนี้ พรรคเพื่อไทยน่าจะกลับมาได้ค่อนข้างยากมากในมุมของคนที่เป็นนักการเมือง เขาก็ต้องอยากจะได้รับชัยชนะอะค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกระแสของพรรคที่ตัวเองประเมินแล้วว่าโอ๊ยพรรคนี้อยู่ไปกระแสไม่น่าจะไปต่อได้ในช่วงเวลานี้ในอนาคตไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปตายเอาดาบหน้าไปหาพรรคการเมืองอื่นดีกว่าก็อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณเทพไทยก็วิเคราะห์ว่าก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ ต้องรีบปั่นกระแสว่าเฮ้ยกระแสเนี้ยมานะ ดร.เชนมานะคนพูดถึงนะโพลเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆเลยเนี่ยเพิ่งเปิดตัวใหม่ความสดใหม่นี่ก็เป็นมุมมองการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์การเมืองที่อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานนะคะ <laughs> อย่างคุณเทพไทยก็หยิบมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันก็สามารถที่จะเชื่อมโยง มีการวิจารณ์แบบนี้ได้นะคะ